กราบสวัสดี FC น้องโอทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับเซลโอนะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 วันนี้ถือได้เปิดประกาศเลยนะผมว่าสาขาใหม่สาขาสุวินทวงศ์ของเรา ตอนนี้เปิดบริการแล้วนะครับผมได้มาอัปเดตสต็อกนะผมเป็นของตัว Toyota Altis นะผมนี่เป็นศูนย์รวมของ Altis เลยมีมากมายกว่า 50 คันเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันนะผมแล้วก็เป็นลูกค้านะได้มาเลือกได้มาชมได้มาสัมผัสนะผมว่า Altis ของเรานะผมสวยทุกคันแน่นอนนะครับผมจะเป็นตัวนะผมของตัว 1.6G นะผมตัว 1.8 ต่างๆเลย ยาวไปนะผมเป็นตัวของไฮบริดนะผมมีหมดเลยนะนี้จะเป็นสต็อกนะผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็เอามาจอดเอามาล้างคุณพี่ดู สวยทุกคันนะครับผมนี่ตอนนี้นะจอดอยู่ประมาณ 2 แถวเลยนะครับผมบอกเลยว่า Altis ของเรานะรับประกันรถนะผมโครงสร้างเดิมสวยทุกคันแน่นอนนะครับผมสำหรับตอนนี้ นี่สวยงามนะครับ ตรงนี้จะจอดอยู่ประมาณ 30 กว่าคันเลยนะครับผมแล้วก็จะมีนะสำนักงานใหญ่นะผมของเรานะสาขาของเสรีไทย 68 จะยังอยู่นะครับผมแล้วก็เสรีไทย 95 ก็ยังอยู่เช่นกัน ตอนนี้ที่นี่คือสาขาที่ 3 นะครับผมใครนะอยู่ละแวกใกล้เคียงสุวินทวงศ์นะครับผมอยู่ระหว่างซอยสุวินทวงศ์46 กับ 48 นะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาได้ที่เพชรยนต์รถมือ 2 สาขาสำนักงานใหม่นะผมเป็นตัวของสุวินทวงศ์นะครับผมไม่รอช้าคุณพี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะรายละเอียดต่างๆ แต่ละคันเลยนะครับผมว่ามี Altis คันไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมขอเริ่มคันแรกเลยตัวนี้นะผมทะเบียน 6901 ตัวนี้เป็น Altis ตัวพรีเมียมนะ เป็นตัว Smart ครับต้องขออภัย ตัวนี้เป็นตัวไฮบริด Smart นะครับผมตัวนี้มาด้วยสีบรอนซ์เงิน นะครับผม ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวไฮบริดเรากำลังเอาเข้ามาเพียบเลยนะ ถ้าเป็นตัว Smart ก็ราคาจะไม่แรงนะครับผมตัวนี้จะเป็นปี 2021 ราคาตั้งขายอยู่ 519,000 บาทนะครับผมเลขไมล์ อยู่ประมาณราวๆประมาณ 100,000 กว่าๆเท่านั้นนะครับผม 100,000 นิดๆ 100,000 กว่าๆใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมสำหรับตัว Altis Hybrid ด้วยฉายาของเขาอึดถึกทนนะครับผมเป็นกำลังเครื่อง 1.8 นะผมตัวเนี้ยอย่างคันเนี้ยคุณพี่จัดสภาพมาแล้วเรียบร้อยคุณพี่ดูภายในเขา เบาะหนังสวยๆงามๆแบบนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับผมมาพร้อมแล้ว พวงมาลัยนะครับผมตัวนี้เป็น multifunction นะครับผมตัวนี้เลย มัลติมีเดียตัวนี้นะจะยังเหมือนเป็นของตัวน้ำมันนะ จะเป็นตัวแบบเปิดวิทยุ FM เชื่อมต่อบลูทูธอะไรแบบนี้ได้นะผมเชื่อมต่อ USB ก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งจะไม่ใช่ตัวฟังก์ชันของตัว mid ตัว high อะไรพวกนี้นะ แต่มันจะเป็น เครื่องยนต์ไฮบริดอะคุณพี่ มันจะดีตรงที่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับผมส่วนด้านหลังเบาะด้านหลังคุณพี่เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ส่วนเบาะด้านหลังจะเป็นเบาะดำเงานะครับผมแบบสีดำแบบ piano black เลย เป็นสีดำเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆงามๆเลยนะสำหรับตัว Altis ของเรานะผมนี่ ตรงนี้เลย สวยงามมากนะผมสำหรับคันนี้ ยกตัวอย่างถ้าเป็นตัว Hybrid Smart ราคา rate ราคาเริ่มต้น คันนี้เป็นราคาเริ่มต้นเลยจะอยู่ประมาณ 519,000 นะครับผมถ้าเป็นตัว Hybrid Smart นะ ถ้าไปยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นตัว 1.6G นะครับผม แบบนี้เลย เป็นโฉมหน้าแบบนี้เหมือนไฮบริดเลย แต่แค่โลโก้จะไม่เป็นสีฟ้านะ ตัวไฟตัวหลอดของไฟ daytime จะไม่เป็นตัวสีฟ้านะครับผมจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัว 1.6G เนี่ยคันนี้ปี 19 คุณพี่ คันนี้ปี 19 คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 110,000 โล ส่วนภายในจะเป็นสีออก two-tone นะครับผมนี่จะเป็นเบาะสีนี้ จะเป็นเบาะหนังดีไซน์เบาะจะเหมือนกันทุกรุ่นทุกตัวนะครับผมทุกรุ่นย่อย 1.6G 1.8 Sport หรือจะเป็นตัวไฮบริดจะเป็นเบาะรูปทรงประมาณนี้ แต่ต่างกันแค่ปี 19 จะเป็นสี two-tone อย่างเดียวเลยคุณพี่ พวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนกันหมดนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเบรกมือจะเป็นแบบดึงนะ ถ้าใครนะผมไม่ค่อย fix เรื่องฟังก์ชันสักเท่าไหร่คุณพี่ แต่อยากได้ Altis ไปขับนะครับผมแต่ด้านหลังเนี่ยแอร์จะมีให้นะครับผม จะมีแอร์ด้านหลังให้พร้อมเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ two-tone นะครับผมสำหรับตัว 1.6G ปี 2019 rate ราคาจะอยู่ประมาณนะครับผม 479,000 บาท แต่คันเนี้ย 489,000 rate ราคาจะอยู่ประมาณนี้ส่วน rate ผ่อนจะอยู่ 8,000 นะครับผม rate ผ่อนจะอยู่ประมาณ 8,300 บาทขึ้นไปนะครับผมและฟรีดาวน์นะ ใน rate ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 นะครับผม ซึ่งดอกเบี้ยของเราตอนนี้นะ ทางเพชรยนต์รถมือสองได้รับดอกเบี้ยที่พิเศษที่สุดในกรุงเทพเลย ในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผมด้วยการรับรางวัลนะหลายปีซ้อนนะผมจากธนาคารต่างๆนะผมให้รางวัลของเรามานะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะผมปัจจุบันนี้ 7 ปี 84 งวดเราได้อยู่นะครับผม 3.99 เท่านั้นเอง ใครสนใจอยากออกรถมาได้เลยนะผมออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกอย่างเลยนะครับผม เมื่อครู่นี้พาดูไฮบริดแล้วพาดูตัว 1.6 G ปี 19 แล้ว เดี๋ยวผมจะพาดูฟังก์ชันของตัว 1.8 Sport ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ ปี 2021 ตัว 1.8 Sport ฟังก์ชันจะดีมาก ตัวนี้จะได้เป็นกล้องถอยหน้าจอระบบทัชสกรีนนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เลยนะ ตัวนี้นะครับผมตัวแม็กจะได้เป็นแม็กขอบ 18 แบบนี้เลยคุณพี่ ตัวนี้ได้ยางเฟียรี่ด้วยนะ ยางเฟียรี่ยางแน่นๆเลยสำหรับคันนี้ ส่วนด้านในนะครับผม ตัวเบาะจะปรับไฟฟ้าเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผมและพร้อมเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ เกียร์ออโต้แบบนี้ปุ่มโหมดต่างๆ มีครบนะผม ตัวนี้จะได้เป็นระบบจอทัชสกรีนแบบนี้เลยคันนี้ไมล์เพียงแค่ 68,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม ส่วนเบาะนี่คุณพี่อย่างที่ผมบอกเลยเบาะดีไซน์จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ แต่คันนี้เป็นสีขาวเลขไมล์ รับเข้ามาคือเลขไมล์แท้คันนี้รับประกันโครงสร้างทุกคันนะครับผม แอร์หลังมีให้นะผมเบาะด้านหลังนี่ตึงๆ เป็นเบาะหนังสีดำเงาแบบนี้เลย มีที่วางแก้วให้นะครับผมที่วางแขนให้สะดวกสบายเลยสำหรับ ตัว Altis ของเรานะครับผมใช่ว่าจะมีแต่สีบรอนซ์สีขาวคุณพี่ สีดำเราก็มีนะ แต่สีดำตอนนี้กำลังจะเข้าใหม่นะครับผมแล้วก็อย่างสีเทาฟ้าตอนเนี้ยนานๆทีจะมาตอนเนี้ยมารัวๆเลยนะครับผมสีเทาฟ้าตัวนี้เป็นตัว Hybrid Smart นะครับผม เป็นตัวไฮบริดที่แบบเป็นตัวเริ่มต้นนะผมเขาจะเรียกกันเป็น 2 ชื่อคือ Hybrid Entry Hybrid Smart นะครับผมซึ่งจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ ตัวทะเบียนนี้ 3844 คันนี้นะผมเป็นสีออกสีเทาฟ้านะครับปี 2020 คันนี้เลขไมล์107 127,000 กิโลนะครับผมส่วนภายในคุณพี่ภายในก็จะเหมือนตัวคันแรกอย่างที่ผมให้แจ้งไปนะผมถ้าเป็นตัว Hybrid Smart Hybrid Entry นะครับผมเบาะจะเป็นรูปทรงสีดำแบบนี้เบาะเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันพวงมาลัย multi นะครับผมหน้าจอจะไม่ใช่ระบบทัชสกรีนนะผมจะไม่มีกล้องถอยให้นะครับผมหรือว่าใครสะดวกสบายนะผมอยากจะไป ติดเป็นจอ Android เองก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือทางบริการของเราก็มีติดให้เช่นกันนะครับผม แอร์หลังมีให้ครบนะผมกระเป๋าจิงโจ้นะมีให้ครบเลยสำหรับด้านหลังนี้ ส่วนเบาะด้านหลังนะผมเป็นเบาะดำเงานี่เบาะหนังดำเงาแบบนี้สวยๆงามๆเลย นี่เรทราคาเริ่มต้น 519,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้ 9,000 เลย 9,000 นิดๆเท่านั้น สีเทาฟ้าคันนี้ Altis นะผมปี 2020 เลยนะครับผมใครกำลังมองหานะผมตัว Corolla Altis ตอนนี้นะผมเราเป็นศูนย์รวมนะโครงสร้างเดิมทุกคันและสวยทุกคันแน่นอนนะครับผมและอีกมากมาย หลายหลายรุ่นเลยนะคุณพี่ หลายๆรุ่นเลยนะครับผม สวยจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าใครกำลังมองหานะครับผมใครอยากได้ Altis ไปใช้งาน ส่วนใหญ่แจ้งนิดนึงเป็นรถหน่วยงานรถบริษัทหมดสัญญาเช่าเข้ามา การรับประกันการ maintenance นะผมเข้าศูนย์ประวัติศูนย์เช็คได้เลยทุกๆ 10,000 กิโล เข้าไปในเช็คในโตโยต้านะผมบอกเลยว่าเอาเลขตัวถังไปเช็ค คือเดิมทั้งหมดแน่นอนนะครับผมคือเช็คได้ทุกคันแน่นอนนะ ของเรามีบริการรับประกันนะผม และก็การตรวจรถ 200 กว่าจุดนะผมจากบริษัทชิคบริษัท ชิคเลยนะผมที่ นำเข้าจากเยอรมันนะผมคือจะตรวจให้และรับประกันให้เลยว่ารถของเรา 5 ดาวทุกคันแน่นอนนะครับผม วันนี้นะพอเหมาะพอควรนะผมที่จะยกตัวอย่างให้ดูนะเป็นบางคันนะครับผมแล้วก็สวยแค่ไหนคุณพี่รับชมได้ดูเอาเลยนะ โอ้โหสวยงามจริงๆนะสำหรับทุกคันนะผมอาจจะเอาให้ดูได้ไม่ทุกคันนะคุณพี่ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมเบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 หรือแอดไลน์ผมมาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะส่งรูปนะผมแต่ละคันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ถ้าสนใจเป็นสีไหนแบบไหนรุ่นไหนติดต่อมาได้เลยนะสำหรับน้องโอเก๋งมือสองมินบุรีนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นศูนย์รวมของ Toyota Corolla Altis ของเพชรยนต์รถมือสองนะผมใครสนใจก็รีบติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตฝากลาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมาอัปเดตนะผมเป็นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแยกไปแล้วลงอัปเดตในช่องของน้องโอเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะผมกราบขอบคุณและสวัสดีครับ